ท่านใดนะครับที่อยากจะแปลงโฉมรถแต่ยังไม่มีข้อมูลผมทำคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ในเรื่องของการแปลงโฉมนะครับอย่างตัวอย่างคันนี้นะครับ W สองหนึ่งสอง ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับคิดอยากจะแปลงโฉมแต่การแปลงโฉมนะครับก็จะไปติดปัญหาในเรื่องของระบบไฟว่าเอ๊ะฉันควรจะใช้ระบบไฟแบบไหนดีปัญหาของระบบไฟถ้าเราเปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับจากตัวเก่า ถ้าทำมาเป็นตัวใหม่ facelift มันจะต้องทำอย่างไรบ้างแล้วทำไมใส่โคมเข้าไปแล้วไฟถึงไม่ติด Intelligent Light ใช้งานไม่ได้ ไฟอัจฉริยะใช้งานอะไรไม่ได้เลยไฟเลี้ยวก็ใช้ไม่ได้ไฟอะไรก็ใช้ไม่ได้มันต้องทำอย่างไร วันนี้เนี่ยผมมีคำแนะนำ ไปชมกันครับ ตัวอย่างนะครับของรถคันนี้ W สองหนึ่งสอง E-Class ซีดานสี่ประตูซึ่ง ตัวรุ่นนี้เนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันแปด สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง ก่อน facelift จะเป็นไฟแยกเรียกว่าสี่ดวง หลายๆคนอยากจะเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัว facelift เพราะว่ามันดูสง่ากว่าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ ว่ามันมี daytime ที่เป็นคิ้วขึ้นมานะครับอันนี้ผมมองว่ามันเป็นคิ้วเหมือนคิ้วมังกร นะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของใครแต่ผมมองมันเป็นอย่างนี้แล้วกันอ่ะเอาเป็นว่ามันหรูหราสวยงามมากๆนะครับจากตัวเดิมซึ่งก็ยากที่จะอดใจไหวในการที่จะแปลงโฉมให้รถดูสง่าดูใหม่ขึ้น และก็เลยมีคำถามว่าการเปลี่ยนโฉมแบบเนี้ยมันทำอย่างไรดีมีข้อแนะนำแบบไหนผมแนะนำแบบนี้ครับว่าอย่างคันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับก็ได้รับคำปรึกษาว่าเอ๊ะจะใช้ไฟแบบไหนดีก็มีอยู่สองอย่างครับคือใช้ระบบแท้กับของไต้หวันหรือ โอ อี เอ็ม นะครับแล้วก็จะเป็นของจีนอีกสเปคหนึ่งก็คือเราไม่ได้พูดถึงนะเราพูดถึงสองสเปคก่อนก็คือแท้กับไม่แท้ในเรื่องของตัวโคมแท้ต้องถามกลับไปครับว่าผู้ใช้งานส่วนใหญ่ ได้ใช้ไฟอัจฉริยะไหม ถ้าคำตอบบอกว่าโอ้โหจำเป็นมากๆในเรื่องของไฟเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัยไฟ Corner Link Adaptive ไฟสูงเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับคุณต้องใช้โคมแท้ แต่คราวนี้เนี่ยพอไปใช้โคมแท้ก็ต้องเข้าใจในเรื่องของงบประมาณนะครับตัวอย่างนะครับนี่ครับโคมแท้หนึ่งคู่นะครับจะต้องประกอบไปด้วยโมดูลด้านล่างโคม สองใบจะเป็นโมดูลตัวใหญ่กับโมดูลตัวเล็กนะครับโมดูลตัวเล็กจะควบคุมไฟหน้า โมดูลตัวใหญ่จะควบคุมไฟ daytime ไฟเลี้ยวไฟอัจฉริยะต่างๆซึ่งพอมีโมดูลตัวนี้เนี่ยนะครับทั้งหมดสี่ตัว ก็ยังไม่เพียงพอนะครับจะต้อง wiring เดินสายไฟถ้าคุณมีช่างมีทีมงาน wiring เดินสายไฟแบบระบบแท้เป็น คุณก็ทำได้นะครับเดินสายไฟเสร็จปุ๊บตัว SAM ตัว อี ซี ยู ที่ควบคุมเขาเรียกว่าแซมหน้าเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนด้วย ฉะนั้น ในการทำไฟแท้คุณต้องมีงบโคมหนึ่งคู่ งบโคมหนึ่งคู่ งบโมดูลสี่ใบ งบแซม งบเดินสายไฟ พอทำเสร็จ คุณต้องมีทีมที่สามารถ coding โปรแกรมระบบเข้าไปได้ นี่ครับความซับซ้อนมาอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณบอกว่าโหไฟ Energy Light ต้องใช้งานจริงๆ คุณก็ต้องลองบวกคำนวณดูนะครับ ไฟหน้ามือสองคู่หนึ่งผมตีให้ต่ำๆก่อนนะ แค่ต่ำๆนะ งบประมาณยังบานบานปลายไหมเดี๋ยวลองคิดดู ไฟหน้ามือสองจับได้ข้างละหมื่นห้าคู่หนึ่งสามหมื่นโมดูลสี่ใบเอาตัวละหมื่นพอสี่หมื่นเป็นการกลายเป็นเจ็ดหมื่น wiring เดินสายไฟแซมอีกประมาณสองหมื่นพอ เฉพาะตัว wiring สายไฟแล้วก็เดินโปรแกรมทำสายไฟเดินโปรแกรมค่าโคมเนี่ย ชุดหน้าเนี่ยหนึ่งแสนแล้วนะ นี่ตีต่ำๆนะ แล้วสิ่งที่ได้มาคือโคมมือสองซึ่งโคมมือสองคิ้ว daytime ตรงเนี้ยนะครับ แน่นอนที่สุดครับ คิ้ว daytime จะเหลือง จะไม่ขาวแบบนี้ พอเรามานั่งคำนวณดีๆนะครับ ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเราได้ใช้งานมันจริงๆไหม ถ้าเราใช้งานจริงๆ แล้วงบประมาณเราเพียงพอ ขั้นต่ำหนึ่งแสนเนี่ย คุณได้ daytime สีเหลือง คุณพอใจกับกับมันไหม แต่ถ้าจะ up โคมให้เป็น daytime สีขาว โคมข้างหนึ่งก็ต้องค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นในการที่จะเป็น daytime สีขาว หรือไฟนำเข้าหรือไฟมือหนึ่งนั่นเอง อ่ะอันนี้คุณลองคำนวณดูนะ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฉันไม่จำเป็นในการใช้ไฟ Intelligent Light ไฟเลี้ยวตามไฟ cornering ขอแค่ไฟหน้าสว่างนำทางให้เราก็พอนะครับ ก็จะเป็นโคมตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นโคมเทียบนะครับ สเปคภายนอกรูปทรงภายนอกทุกอย่างเหมือนทั้งหมด และที่สำคัญมันเป็นโคมมือหนึ่ง คิ้ว daytime จะสีขาวหรู ไฟเลี้ยวเป็นระบบ แอล อี ดี เหมือนตัวของแท้ ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำสว่างกว่าของแท้ และเป็นระบบ Bi แอล อี ดี ถ้าคอนเซปต์โคมแบบนี้คู่หนึ่งนะครับ ไม่กี่หมื่นเท่านั้น คุณจ่ายไม่กี่หมื่นเท่านั้น ไม่ข้ามห้าหมื่นนะครับ ได้คอนเซปต์แบบนี้ ไฟหน้าจอไม่โชว์ ไม่โชว์ onboard ไม่รวน และมีการรับประกันให้ เนี่ยครับ มีสองแบบครับที่คุณจะต้องตัดสินใจนะครับว่าคุณอยากได้แบบไหน ในการเปลี่ยนโฉมครั้งนี้ในเรื่องของระบบไฟหน้า ในคลิปนี้ผมจบในเรื่องของระบบไฟหน้า แชร์เอาไว้ให้ท่านผู้ชมสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนโฉมและยังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำแบบไหนดี